Blackpink ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในงาน MTV Video Music Award ประจำปี 2023 ก่อนถึงรับรางวัลลิซ่ากลับไทยพักผ่อนโผล่ช้อปปิ้งที่สยามแต่ก็ไม่วายสร้างตำนานความโก๊ะ นับถอยหลังก่อนถึงงานประกาศรางวัลครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ของวงการเพลงสากลระดับโลกสำหรับงาน MTV Video Music Award ประจำปี 2023 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้ ล่าสุดก็ได้มีการประกาศลิสต์รายชื่อผู้เข้าชิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเหล่าคอเพลงนะคะ ที่มีทั้งรายชื่อศิลปินผู้เข้าชิงรางวัล MTV Video Music Award ซึ่งก็มีทั้งศิลปินตะวันตกและ K-POP มาให้ลุ้นกัน และในปีนี้นะคะทาง Taylor Swift เนี่ยก็ได้เข้าชิงมากที่สุดถึง 8 รางวัล และทางฝั่ง K-POP เองก็ไม่น้อยหน้านะคะ อย่าง Blackpink ที่มีเข้าชิงมากที่สุดถึง 6 สาขาด้วยกัน และจากเมื่อปี 2022 นะคะ ทาง Blackpink เองก็มีชื่อเข้าชิงรางวัล Best Metaverse Performance จากการแสดง Blackpink The Visual ในเกม PUBG และในปีนั้นนะคะ ทางลิซ่าก็ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล MTV Video Music Award ประจำปี 2022 ในสาขา Best K-pop กับผลงานเพลงลาลิสา โดยสาขานี้มีผู้ท้าชิงเป็นศิลปินกลุ่มทั้งสิ้น ประกอบไปด้วยวง BTS ITZY Seventeen Stray Kids และ Twice และผลการประกาศออกมานะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลไปนั้นก็คือสาวลิซ่า Blackpink นั่นเอง และรางวัลนี้ของลิซ่านะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นศิลปินเดี่ยวจากฝั่ง K-POP คนแรกในประวัติศาสตร์ที่เข้าชิงรางวัลจากเวทีนี้ และก็ยังเป็นศิลปินเดี่ยวและศิลปินคนแรกอีกด้วย หลังจากมีการประกาศชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะสาวลิซ่าก็ได้แสดงความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก และก็ได้กล่าวขอบคุณที่รับรางวัลด้วยว่า สวัสดีทุกท่าน อันดับแรกลิซ่าก็อยากจะขอบคุณเวที MTV สำหรับเกียรตินี้ลิซ่าอยากจะขอบคุณผู้ร่วมงานทุกท่านใน solo project นี้ โดยเฉพาะเท็ดดี้โอป้าทางค่าย YG ที่ทำให้เพลงลาลิสาพิเศษได้ขนาดนี้ และชาว Blink ทุกคน พวกคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอบคุณที่ทำให้สิ่งนี้เป็นจริง และในปีนี้นะคะกับงานปี 2023 MTV Video Music Award ซึ่งแฟนๆ ก็สามารถเข้าไปโหวตให้กับทางศิลปินที่ชื่นชอบได้ผ่านเว็บไซต์ votemtv.com ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนงานประกาศรางวัลนั้นก็จะจัดขึ้นในวันที่ 13 กันยายนนี้ที่ Prudential Center ในนิวเจอร์ซีย์ นิวอาร์ค สหรัฐอเมริกา และรางวัลในปีนี้นะคะมีทั้งหมด 27 สาขาด้วยกัน และนอกจากรายชื่อผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อบนเว็บไซต์ MTV เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะคะ พบว่า Blackpink ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงใน 6 สาขาด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือ Group of the Year กับวง Blackpink Show of the Summer กับคอนเสิร์ต Born Pink Best K-pop กับผลงานเพลง Pink Venom Best Choreography กับเพลง Pink Venom Best Art Direction กับเพลง Pink Venom และ Best Editing กับเพลง Venom แม้ว่าจะมีการเสนอชื่อเข้าชิงถึง 6 สาขาด้วยกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ งานนี้ก็ต้องมารอดูนะว่าในปีนี้ Blackpink จะได้รับรางวัลอะไรบ้างนะคะ และก่อนที่จะเดินทางไปรับรางวัลในปีนี้ ตัดกลับมาที่สาวลิซ่าของเราบ้างดีกว่า หลังจากที่สาวลิซ่าได้เดินทาง World Tour มานานนะคะ ล่าสุดทราบข่าวว่าลิซ่านั้นได้เดินทางกลับไทยตั้งแต่คืนวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา เนื่องจากมีตารางงานและคาดว่าไอดอลสาวชื่อดังจะอยู่พักผ่อนกับครอบครัวอยู่หลายวัน ก่อนที่จะเดินทางอีกครั้งเพื่อเตรียมตัวตามตารางงาน และประกาศปิดฉากเดินทางอันยาวนานด้วยคอนเสิร์ตที่กรุงโซลในวันที่ 16 และ 17 กันยายน ซึ่งจะเป็นการแสดงรอบสุดท้ายนะคะ ที่นับว่าเป็นการสิ้นสุด World Tour อันยาวนานกว่า 11 เดือนของสาวๆเหล่า Blackpink และอย่างไรก็ตามนะคะ ข่าวดีในครั้งนี้ก็ทำเอาเหล่า Blink นะคะ ก็อาจจะใจไม่ดีนะ เนื่องจากมีการคาดเดาว่าการแสดงคอนเสิร์ต encore ในครั้งนี้อาจจะเป็นการปิดฉากตำนานของเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink ไปพร้อมกันก็เป็นได้ หลังจากที่3สาว Blink นะคะ อย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ก็มีการต่อสัญญาไป แต่ทางลิซ่าเองก็ยังไม่มีการ confirm ใดๆนั่นเอง แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะคะ งานนี้สาวลิซ่าเนี่ยก็ขอพักผ่อนชิลๆไปก่อน ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ landing มาไทยนะคะ เธอก็ใส่ชุดสบายๆประจำวัน โดยเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีเหล่าแฟนคลับเนี่ยพบว่าสาวลิซ่ากำลังจูงมือกับเพื่อนสนิท ซึ่งก็เป็นญาติของสาวลิซ่านั่นเอง มีนามว่าพี่ก้อย ได้จูงมือกันนะคะ เดินห้างใจกลางกรุงเทพเซ็นทรัลชิดลม แต่ความโก๊ะของสาวลิซ่านะคะ ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างพากันเอ็นดู ซึ่งเธอนั้นก็ได้สร้างตำนานอีกแล้วนะคะโผล่ที่พารากอนเนี่ยช้อปปิ้งเพลินจนลืมกระเป๋า สาวลิซ่ากับพี่ก้อยนะคะ ก็ได้วิ่ง4คูณ100รีบกลับไปเอากระเป๋าในทันที งานนี้ก็เรียกได้ว่าช็อปเพลินจนลืมกระเป๋าไปเลย นอกจากนี้นะคะทางแฟนคลับของสาวลิซ่าเองก็ได้เห็นว่าลิซ่านั้นไปทานข้าวกับคุณแม่และเพื่อนที่เมกะบางนาอีกด้วย โดยในวันนั้นนะคะลิซ่าได้แต่งตัวด้วยลุคสบายๆ เสื้อยืดสีขาวและกางเกงยีนสีดำ ทั้งนี้นะคะทางด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ออกมาในทิศทางที่ชื่นชมสาวลิซ่า และก็วอนขอให้แฟนคลับให้ความเป็นส่วนตัวกับทางศิลปิน